สวัสดีครับวันนี้วันเสาร์ที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ วันนี้แอดมินเม่นพาผู้ชมมาเกาะติดน้ำท่วมศรีสะเกษของเรานะครับ วันนี้เราจะพบกันในหลาย ๆ จุดนะครับ ผมทางช่อง MenSocial&Event นะครับ วันนี้เรามาจุดแรกสุดของเมืองศรีสะเกษของเรานะครับ ซึ่งเป็นจุดสำคัญที่สุด เป็นจุดตัวชี้วัดของตัวอำเภอเมืองแล้วก็ตัวชุมชนต่างๆ ของอำเภอเมืองศรีสะเกษของเรานะครับ ที่ผมยืนอยู่ตรงนี้คือจุด ห้วยสำราญนะครับ ขณะนี้ล่าสุด ของทางสำนักอุทกศาสตร์ของจังหวัดนะครับ ทางของของอะไรของ นี่แหละประมาณนั่นแหละของกรมชลประทานนะครับ
ใจมีหยอกอยู่
ตอนนี้ล่าสุดนะครับ เมื่อเวลา สิบสามนาฬิกาวัดได้ สิบสี่ไอ้สิบสาม เมตรแล้วนะครับ ตอนนี้ นี่นะครับ ล่าสุดตอนนี้นะครับ น้ำดูนะฮะไหลเชี่ยวมากนะครับ ปริมาณน้ำขึ้นมาเนี่ยประมาณ หกร้อยสิบหก ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับ คือตอนเนี้ยถ้าซูมไปทางโน้นน่ะรู้สึกว่าจะเห็นคอสะพานตรงนั้นไหมครับ นั่นแหละครับ ตอนเนี้ยคอสะพานแล้วนะครับ ตอนนี้ผมมองจากทางจุดบริเวณที่ผมยืนอยู่ตอนนี้ก็คือบริเวณ สวนสาธารณะแห่งใหม่ครับสวนสาธารณะออดหลอที่เพิ่งปรับปรุงใหม่นะครับ ก็ สามารถมองเห็นได้ชัดเจนนะครับ จะเห็นได้ว่าตอนนี้ลานริมน้ำนะครับ ริมตลิ่งตอนนี้ได้ถูกน้ำท่วมสูงขึ้นมาแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ นี่คือลานอ่า ลานออดหลอดนะครับ จุดเนี้ยก่อนหน้านี้ก็เคยมีตลาดทุกวัน อังคารกับวันพฤหัส ตอนนี้ถูกน้ำท่วม ขึ้นมาแล้วนะครับ ถ้าถามว่าตอนสมัยปีห้าหกตอนที่ผมโดน เพราะว่าตรงนี้แหละ ตอนสมัยผมอยู่หนองเม็กนะครับ ผมอยู่ตรงนั้นน่ะหนึ่งอาทิตย์นะครับ ผมติดเกาะอยู่ตรงนั้น แต่ว่าออกมาได้ทัน ผมก็ได้ต้องไปนอนโรงแรมเป็นหนึ่งอาทิตย์นะครับ ถึงน้ำจะลด ถ้าถามว่าปีนี้ น้ำจะลดภายในระยะเวลาเท่าไหร่ ผมมองว่าถ้าผมตอนผมโดนปีห้าหกเนี่ย น่าจะโดนสักอาทิตย์หนึ่งน่าจะน้ำลดนะครับ เอางี้แล้วกันก็ขอเป็นกำลังใจให้กับผู้ประสบภัยในตอนนี้นะครับ ว่าขอให้น้ำลดเร็วๆนะครับ ชุมชนด้านนี้นะครับ บางหลังเนี่ยถึงหลังคาแล้วนะครับ แล้วแต่บางหลังที่เป็นหลังเล็กนี่มิดหลังคานะครับ จุดตรงนี้ก็คือชุมชนเมืองใหม่สะพานขาวนะครับ ตรงนี้นะครับ
ไม่ใช่ฝั่งนู้นป่ะ
เมืองใหม่สะพานขาวมีสองด้านเลยฝั่งด้านนี้ก็เช่นกันชุมชนสะพานขาวไง
อืม
โซนเนี้ย โดนหมดเลยนะครับ ถ้าเลื่อนลงไปอีกทีจะเป็นชุมชนโนนสำนักนะครับตำบลยะปล้องนะครับ แล้วก็ไปทางโน้นอีกเนี่ยจะเป็นวัดวังไฮแล้วก็เส้นยางชุมนะครับ เห็นว่าตอนเนี้ย น้ำขึ้นสูงมากครับ ตรงนี้จะเป็นห้องเฮือนนะครับ ที่น้ำลุ่มนะครับ ที่ลุ่มถึงพอดีเลยนะครับ จุดเนี้ย ผมมายืนอยู่ตรงเนี้ยนะฮะช่วงเวลาประมาณ สิบสี่นาฬิกาเรียกได้ว่าตอนนี้น้ำไหลเชี่ยวมากนะครับ เป็นผลที่ก่อนหน้านี้เมื่อวันพฤหัสเนี่ยได้รับแจ้งข่าวว่าทางภูสิงห์เขาปล่อยน้ำนะครับ ตอนนี้ก็เลยทำให้ระดับน้ำเพิ่มขึ้นสูงอย่างรวดเร็วนะครับตอนนี้อยู่ระดับเกือบจะถึงคอสะพานแล้วนะครับสิบสามเมตรนะครับ ถึงไงก็ตามนะครับขอให้ประชาชนยังคงต้องเฝ้าระวังตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับแล้วก็ติดตาม ข่าวสารต่างๆของจากส่วนราชการอย่างใกล้ชิดนะครับเพื่อให้ทันต่อสถานการณ์แล้วก็จะได้อพยพออกโดยเร็วนะครับจุดข้างหลังที่ผมที่ผมให้มือตอนนี้ก็คือแท่นของที่วัดของกรมชลประทานนะครับจุดนี้นะครับที่ผมยืนอยู่ตรงนี้ก็คือสวน ออดหลอดที่เพิ่งเนรมิตใหม่นะครับวันนี้นะฮะเรามีบางคนก็มาเฝ้าติดตามสถานการณ์เช่นเดียวกันนะครับก็เลย ได้มาจุดนี้เป็นจุดแรกของวันนี้นะครับสำหรับคลิปวันนี้เดี๋ยวเราจะไปอีกหลายจุดนะครับก็จะมีจุดของจตุรโชคนะครับแล้วก็โซนทางนนทรายทอง แล้วก็หนองเม็กนะครับเดี๋ยวเราจะชมกันในคลิปวันนี้นะครับวันนี้มาเริ่มที่จุดใหญ่จุดนี้ก่อนเลยนะครับเดี๋ยวเจอกันต่อไปเดี๋ยวเราจะไปเจอกันที่แถวทางจตุรโชคนนทรายทองนะครับ
อืม
ไป ครับตอนนี้แอดมินนะครับเราได้ย้ายมาจุดนี้นะครับนี่คือหมู่บ้านกุลวดีเรือนจำนะครับจุดที่ข้างหลังถ้าเป็นข้างหลังจะเป็นเรือนจำนะครับและจุดข้างหน้าที่ผมยืนอยู่ตอนนี้ก็คือหมู่บ้านกุลวดีนะครับฝั่งเรือนจำหนองเม็กนะครับ ถ้าตรงไปตอนนี้เขารายงานมาว่าตอนนี้ข้างข้างหน้าไปเนี่ยรถจะผ่านไม่ได้แล้วนะครับ เราก็เลยมาแค่จุดนี้เท่านั้นนะครับจุดบริเวณนี้นะครับ ตอนนี้ก็จะมีทีมงานต่างๆแล้วก็ หน่วยเทศกิจนะครับก็ได้มา ช่วยเหลือผู้ประสบภัยบ้างแล้วนะครับแล้วก็มีบางจุดไฟฟ้าดับนะครับเมื่อกี้แอดขับรถผ่านทีนี่คือตอนนี้เขากำลังซ่อมไฟ บริเวณนู้นนะครับเทศกิจแล้วก็เทศบาลเขาก็มาซ่อมไฟนะครับจะเห็นได้ว่าจุดนี้ก็คือเรือนจำนะครับก็คือพื้นที่ตรงนี้คือน้ำท่วมถึงจริงๆเนื่องจากว่า มีลำห้วยสำราญผ่านอีกจุดหนึ่งเช่นเดียวกันนะครับจะเห็นได้ว่าจุดนี้นะครับน้ำค่อนข้างเชี่ยวนะครับต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับเรื่องของน้ำเรื่องของไฟฟ้านะครับ ใครก็ตามที่ยังคงประสบภัยอยู่ก็ขอให้ ผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยดีนะครับขอให้เรื่องของระมัดระวังเรื่องของไฟฟ้าเรื่องของน้ำนะครับ ไม่อยากให้มีเหตุนะครับผมก็เศร้าเหมือนกันนะครับเรื่องของตอนเขาจมน้ำไปนะครับเสียชีวิตนะครับ จุดนี้นะครับก็จะมีเจ้าหน้าที่ทางเทศกิจนะครับตอนนี้ก็กำลังมาช่วยเหลือด้านหมู่บ้านต่างๆแล้วก็
มันตัด
ที่สำคัญที่สุดก็คือเทศกิจเขาก็มาเรือก็มีนะครับเนี่ยเห็นเรือนะครับเนี่ย
แล้วไปแล้วไปถ่ายรูปหน้าบ้านได้ไหม
มีเรือ อ๋อไม่ได้ครับไม่ได้ผม
ไม่ไม่หน้าตรงเนี้ยได้ได้
อ๋อไม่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 ผมไม่อยากลุยครับไม่อยากลุยขอโทษที
อ๋อไม่ใช่จะถ่ายเอง
อ๋อไม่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 ลุยไม่ลุย
ป้าเขาจะไปเองน่ะ
ผมไม่อยากลุยครับพอดีผมค่อนข้างเป็นคนที่ ปลอดภัยนะครับเราไม่อยากจะลุยแบบสุ่มสี่สุ่มห้านะครับ
มึงมึงไม่อยากลุยแต่เขาอยากลุยเอาต่อต่อดิ
โอเคนะครับตามนี้นะครับชาวบ้านเขาก็มา ช่วยๆกันนะครับช่วงนี้นะครับอพยพกันหลายๆจุดนะครับผมแล้วก็จะมีผู้ใหญ่ใจดีบางส่วนนะครับก็ก็ได้นำเครื่องอุปโภคบริโภคมาช่วยเหลือ ชาวบ้านต่างๆ บริเวณนี้กันด้วยนะครับ ก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะครับ เดี๋ยวต่อไปนี้เดี๋ยวจะให้ให้ดูนิดหนึ่งนะครับ ตอนนี้จะมีรถของอสเนี่ย จะมาผ่านจุดนี้นะครับ จุดนี้ก็คือเขาจะไปทางข้างหน้านะครับ ก็คือหมู่บ้านกุลวดีท่าเรือนะครับ พี่หลบหลบหลบนิดนึง รถอ่าหลบรถนะครับ รถของอาสาดินแดนศรีสะเกษนะครับบกอสนะครับ ช่วยเหลือประชาชนตอนนี้นะครับ ตอนนี้ก็จะเดินทางไปยังจุดที่น้ำท่วมถึงสูงอยู่บริเวณหมู่บ้านกุลวดีท่าเรือแอบกุลวดีเรือนจำนะครับ แล้วบนรถก็จะมีประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนนะครับ ลงมาแล้วนะครับตัวนี้ นี่ครับก็มีผู้ใหญ่ใจดีนะครับอสเขาก็มาช่วยเหลือประชาชนในทุกจุดนะครับต้องขอบคุณแทนทางพี่ๆด้วยนะครับผมเนี่ย เขาก็ได้นำเครื่องอุปโภคบริโภคก็ได้มาขึ้นมาบริเวณนี้นะครับผมแหม ทหารทัพเรือตำรวจนะครับ ช่วยเหลือประชาชนได้ดีครับผมนะอ่า แต่นี่ก็เอาบันไดเพื่อมาลองให้คนขึ้นด้วยนะครับ ดีมากครับผม นะฮะโอเคเขาเอาขึ้นนะครับเรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยครับเรียบร้อย น่าอยู่ริมน้ำพี่ระวังด้วยนะครับ เดี๋ยวจะตกนะครับ <laughs> ระวังด้วยนะครับ อย่าเย็นจะใกล้เด้อเดี๋ยวมันจะตกนะครับระวังระวังตัวเองด้วยนะครับ อ่าไปละเรียบร้อยเดี๋ยวให้ดูนะฮะตอนนี้ก็รถเคลื่อนออกไปแล้วครับ ก็จะไปลุยด้านทางโน้นนะฮะก็คือด้านกุลวดีเทือนจำแล้วก็ไปทาง ชุมชนหนองเม็กแล้วก็จุดในบางส่วนนะครับ เพราะว่าตรงนั้นคือน้ำท่วมลึกมากเลยนะครับ บางจุดเห็นที่เขารายงานมาว่าบางจุดประมาณเมตรสองนะครับ บางจุดเมตรสามถึงประมาณตรงเกือบ เนี่ยประมาณ
ประมาณเอวประมาณเอว
เกือบถึงหน้าอกแล้วอ่ะนิดเดียวจริงๆเนาะ
เออ
ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ จุดนี้มีไฮไลท์ให้ดูด้วยนิดหน่อยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวทางแอดมินเม่นแล้วก็แอดมินวีจีกำลังถือกล้องเนี่ยเดี๋ยวไปจุดต่อไปนะครับ เดี๋ยวพาไปดูจุดตลาดโชคนนทรายทองกันนะครับ
โอเค
ครับ ตอนนี้แอดมินมาในจุดที่สามของเราในวันนี้แล้วนะครับ วันนี้นะครับจุดที่สามของเราเรามาอยู่ที่บริเวณทางด้านหน้าของ
อืม
หมู่บ้าน อ่าจตุรโชคนะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ
ตอนนี้ผมอยู่ที่จตุรโชคนะครับ ก็
ฝากติดตามด้วย
บริเวณนี้นะครับเป็นที่ต่ำนะครับ ถ้าเรามองไปด้านหน้านะครับ จะเห็นว่านี่คือทางเข้าเมืองเฮ้ยทันเฮ้ยเพนกล้องมาทางนั้นดิพี่เพนกล้องมาทางนั้นดิ
นะ
พี่เพนกล้องทางนั้นดิเอาเพนกล้องข่าวไว้นั้นดิ
ฮะ เอา
เออ ก็เส้นข้างหน้าเนี่ยจะเป็นข้างหน้าจะเป็นเส้นเข้าเมืองนะครับ ถ้าสังเกตดูตามถนนเนี่ย ถนนตรงเนี้ยจะต่ำมากเลยนะครับ
อืม
ก็เลยลงมาตรงเนี้ยนะฮะก็คือจุดนี้คือหมู่บ้าน จตุรโชคแล้วก็บริเวณวัดป่าโนนทรายทองนะครับ
อ่า
จุดนี้น้ำก็ขึ้นมานะครับจากทาง หนองเม็กที่ล้นสปริงนะครับก็เลยมาทาง ด้านนี้นะครับส่วนด้านหลังกล้องที่แกถืออยู่เนี่ยตอนนี้ก็คือกระสอบทรายนะครับทีมงานต่างๆกำลังเร่งในการ บรรทุกกระสอบทรายนะครับตัดทรายเข้ากระสอบนะครับกระสอบทรายเพื่อมาป้องกันน้ำท่วมในจุดนี้แล้วนะครับก็เข้มข้นกันเลยทีเดียวก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทางพี่ๆทางนี้ด้วยนะครับสู้ๆครับทุกคน เสร็จเลยนะครับจุดนี้นะครับที่เรามองตอนนี้นะครับก็จะมีหมู่บ้านต่างๆก็ได้รับความเดือดร้อนแล้วก็ ถูกน้ำท่วมนะครับก็จะมีบางบ้านนะครับก็จะมีเรือนะครับของ อ่า มูลนิธิ อาสาเพื่อพึ่งพายามยากของสภากาชาดไทยนะครับ
แอดครับกล้องทางนี้ครับ
ก็มีเรือของทางนี้ก็ได้มาช่วยเหลือประชาชนในบางส่วนนะครับ
อ่าดูดู
อย่างทางนู้นก็ก็มีนะครับทางนู้นกำลัง ขนกระสอบทรายนะครับกำลังขนกระสอบทรายนะครับ
ยัง
แล้วก็ไปป้องกันไม่ให้น้ำเข้าไปท่วมในลึกๆส่วนลึกของหมู่บ้านนะครับเพราะว่าบางบ้านนะครับที่มีรั้วก็จะถึงแล้วนะครับนั่นคือบ้านบ้านของอ่าของประชาชนนะฮะก็ถือถูกน้ำท่วมขึ้นมา ประมาณ สองไม้บรรทัดนะครับ
อืม
ผมคิดว่าประมาณสองไม้บรรทัดนะครับ
มองกล้องหน่อยก็ได
ส่วนจุด้นี้ก็ ถ้าลึกลงไปข้างในเนี่ยก็จะเป็นนอนทรายทองนะครับแล้วก็จะขึ้นไปทางหนองเม็กแล้วก็จะตรงไปอีกทีก็จะเป็นอ่าเขาเรียกอะไรนะ
ประมง
ประมงแล้วก็ ออกขวาจะออกซ้ายจะเป็นอะไรนะ
ท่า ท่าเรือท่าเรือ
ท่าเรือนะและตรงนั้นก็คือห้วยสำละอีกจุดหนึ่งจุดนี้แอดไม่สามารถลุยเข้าไปได้แล้วนะครับเพราะว่าผมจุดแค่นี้นะครับแล้วเราก็จะไป ตอนในจุดต่อไปก็จะเป็นจุดของราชภัฏแต่ถ้าเลยแยกหน้าอ่าหน้าอะไรนะเขาเรียกหน้าอะไรนะวัดโนนทรายอ่ะ หน้า อ่าโลงศพนะครับถ้าออกซ้ายไปก็จะเป็นชุมชนหนองเม็กจุดนี้เห็นเขารายงานมาว่าตอนนี้น้ำท่วมสูงนะครับ
อืม
ก็จุดนั้นก็จะเป็นที่ลุ่มเช่นเดียวกันที่ต่ำนะครับอย่างที่ผมยืนอยู่ตอนนี้นะครับเพราะว่าถ้าข้างหลังไปจะเป็นเข้าเมืองนะครับถนนตรงนั้นจะลาดลงต่ำมากเลยนะครับตอนสมัยผมอยู่จุดนี้ก็ได้รับผลกระทบเช่นเดียวกันนะครับตอนที่ผมอยู่นะครับปีห้าหกนะครับซ้ำรอยนะครับเมื่อเก้าปีที่ผ่านมานะครับโอเคครับก็รายงานประมาณนี้ก่อนนะครับตอนนี้ก็ก็มีทีมงานได้นำกระสอบทรายมา
อืม
อ่าสมทบกับทางเรือเพื่อไปช่วยเหลือทางผู้ประสบภัยแล้วนะครับตอนนี้นะครับก็
อุ้ย
เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านใน บริเวณหมู่บ้านที่เกี่ยวข้องของจตุรโชคของเราด้วยนะครับผมเดี๋ยวจุดต่อไปเดี๋ยวพาไปดูที่บริเวณเส้นราชภัฏกันนะครับเดี๋ยวเจอกัน ครับผมตอนนี้แอดมินเม่นนะครับได้มาอยู่จุดที่สี่ของวันนี้นะครับนั่นก็คือจุด
จุดสุดท้ายแล้ว
บริเวณนี้ก็คือไม่ไม่สุดท้ายสำหรับผม
โอเค
แต่คนถือกล้องอ่ะสุดท้าย
จุดสุดท้าย
สำหรับวันนี้นะครับจุดที่สี่ของผมนะครับก็คือจุดบริเวณข้างๆตัวนี้คือโรงเรียนเทศบาลสองราชมังนะครับแล้วก็จุดข้างหลังที่ผมยืนนะครับ จุดนี้ที่ผมยืนคือบริเวณโรงเรียนเทศบาลสองราชมังคลานุสรณ์ส่วนจุดที่ผมยืนอยู่ตรงนี้ก็คือบริเวณหน้าร้านบ้านสร้างสุขนะครับแล้วก็ก๋วยจั๊บกังฟูนะครับที่กำลังยืนอยู่ตอนนี้นะครับ ก็จะมีประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนก็มาบริเวณจุดนี้นะครับจุดศูนย์อพยพนะครับ แล้วก็บริเวณน้ำตอนเนี้ย ถ้าเมื่อกี้ก่อนหน้านี้พอดีก่อนที่จะถ่ายพอดีลองวัดวัดปริมาณน้ำจาก
ประมาณครึ่งล้อรถ
ใช่ครับประมาณครึ่งล้อแล้วนะครับ ขออภัยที่ไม่ใช่ครึ่งคันครึ่งล้อแล้วนะครับตอนนี้
นะดูดูรถคันข้างหน้าก็ได้นะรถคันสีแดงข้างหน้า
เห็น คันโน้นน่ะลองซูมดูลองซูมเข้าไปดูลองซูมเข้าไปดู
ซูมได้เหรอ
ซูมได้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 ลองซูมเข้าไปดู
อ่าอ่าอ่า
มันไม่แตกหรอกมันไม่แตกอันนี้เนี่ยให้ดูนะฮะ รถคันสีแดงรถมิตซูนะฮะครึ่งคันแล้วนะครับสังเกตได้นะครับถ้าครึ่งคันนี้ประมาณสองไม้บรรทัดนะครับ ไม้บรรทัดหนึ่งฟุตนะครับสองฟุตนะครับตอนนี้
อืม
แล้วก็จะมีข้างหลังที่พีถ่ายตอนนี้เขาก็จะมีเรือ เรือเขาก็มาช่วยเหลือจากทางทีมเทศบาลแล้วนะครับตอนนี้มีของเครื่องอุปโภคบริโภคเขาก็มาช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนในจุดนี้นะครับ
อ่าเนี่ยเนี่ยได้ไง
เรือส่วนด้านหลังตอนนี้ก็มีเรือเหมือนกันของน่าจะเป็นเรือของเจ้าของร้านหรือเปล่าไม่รู้นะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เรือไม่ใช่เรือไอ้นี่แต่ว่าน่าจะเป็นเรือคนแถวนี้แหละเขาเอามาฝากไว้
อ๋อน่าจะหมุนเวียนกันไปเนาะ
เออ
ก็ จุดเนี้ยก็ได้รับมวลน้ำจากห้วยน้ำคำแล้วก็ห้วยสำนันด้านหลังนะครับ
อืม
ด้านหลังราชภัฏนะครับถ้าผมสามารถไปทางโน้นได้ไหมตอนนี้ทางโน้นเราไม่สามารถไปได้แล้วนะครับเพราะว่าทางโน้นกัน ตะลุงตุมปุงเลยนะตอนนี้
คือมันจะไปได้นะแต่ว่ามันลึกมากนะแล้วก็มันจะไปไต่อีกทีตรงตรงเออ ตรงไอ้นั่นน่ะโค้งเข้าก่อนถึงก่อนถึงราชภัฏ
โค้งเข้าใช่ตรงนั้นคือเป็นหนองแล้วก็เป็นอ่างอ่างฝายด้วยนะจุดนั้นอ่ะ
เออ
เราก็ไม่สามารถลุยได้เลยเพราะว่าเรามารถมอเตอร์ไซค์แล้วทีนี้ก็เลยว่านี่แหละเราเอามองเป็นภาพรวมรวมเลยละกันนะจุดเนี้ย เห็นว่าทางพันธาเห็นน้ำลดแล้วจริงเหรอ
อืม
พันธาน้ำลดได้ยัง
ไม่พันทายังใช้ได้ปกติ
ไม่แต่ว่าเรือพันธามันจะเป็นจุดไหนอ่ะ
ถ้า ก็ถนนพันธาที่ไปราชภัฏไงเออตรงนั้นอ่ะมันยังใช้ได้ปกติอยู่วันก่อนก็พี่ก็ยังขับไปเล่นแถวนั้น
แสดงว่าจุดจุดจุดด้านพันธาทางไปข้างตรงข้างล่างตรงริมทางรถไฟแสดงว่าตอนนี้มันไปได้แล้วนี่
ไปได้แล้วไปได้แล้ว
แต่จุดที่ยังไปไม่ได้ตอนนี้คือ จุดนี้ใช่ไหม
ใช่จุดนี้จุดนี้
จุดนี้เลย
จุดถนนตัดใหม่นี่คือไม่เรียบไม่ร้อยเรียบร้อย
เรียบร้อยแล้วนะ
อืม
แต่ถ้าเอาง่ายๆคือถ้าใครจะไปราชภัฏใช่ไหมไปทางไหนดีสุด
ก็ไปทางนู้น ไป ถ้าแนะนำนะไปสองสองหกดีกว่าสองสองหกยังปลอดภัยหรือไม่ก็ถ้าเกิดไม่อยากเจอรถเยอะก็ไปทางพันธาก็ได้
เอาง่ายๆตอนนี้ก่อนเห็นก่อนหน้านี้ว่าช่วงช่วงแถวพันธาน่ะน้ำท่วม ตอนนี้แสดงว่าน้ำลดแล้ว
รถแล้วเมื่อวานยังขับรถไปได้เลย
อืมงั้นก็เป็นไปตามนี้แล้วกันสำหรับคนที่เนี่ยผมก็เลยทางแอดพีที่กำลังถือกล้องอยู่ก็แนะนำสำหรับท่านที่จะไปธุระหรือมีภารกิจที่มหาลัยราชภัฏศรีสะเกษก็สามารถไปได้นะครับ ตามที่บอกนะครับก็คือ
แต่แต่แต่นิดนึงแต่นิดนึงขอเสริมนิดนึงมันจะสุดแค่มันจะไปได้สุดแค่ราชภัฏนะถ้าว่าตรงไอ้โค้งที่ข้ามสะพานแล้วก็ไปต่อถนนสองสองหกอะน้ำท่วม
เอ้าเดี๋ยวนะ
เอ๊ะ
เส้นเส้นตัดใหม่ที่ว่าสะพานสะพานห้วยแห่เหรอ
เออนั่นแหละสะพานใหม่
เอ้าท่วมไหมเหรอ
ท่วมแล้ว
อ๋อไม่เป็นไรเดี๋ยวแอดมินจะไปดูต่ออยู่จุดเนี้ยช่วงช่วงก่อนจากค่ำแล้วจะไปดูอยู่อีกทีนึง
อ่าฮะ
แต่ว่าตอนนี้เรามาจุดนี้อยู่อย่างที่บอกพีเนาะ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแอดมินจะพาไปดูจุดนั้นอีกนะครับอยู่ตรงห้วยแฮดนะครับจะเป็นฝั่งถนนใหญ่นะครับไม่ใช่ฝั่งเดิมเหมือนตอนครั้งที่แรกนะครับ
อืม นั่นแหละ
นี่ครับอ๋อรถผ่าน
รถผ่านรถผ่าน
<laughs> เป็นคลื่นเลยอันนี้ผ่านคลื่นเลย โอ
โอ้โห้
ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเบา
มาเป็นคลื่นเลยเนี่ยฮะสังเกตดีๆครับครึ่งคันนะครับแต่รถเล็กจะไม่สามารถผ่านได้นะครับจุดนี้
ๆครึ่งคันหรือครึ่งล้อครับคุณนายดูดีๆครึ่งล้อ
อ่าเรื่องล้ออีกแล้ว
ครึ่งล้อครับคุณล้ออ้าวต่อต่อ
อีกแล้วครึ่งล้อนะครับแต่รถเล็กนะครับอย่างมอเตอร์ไซค์จักรยานไม่สามารถผ่านได้แต่ตอนนี้รถยนต์ได้ปกติแต่แต่ท่วมประมาณครึ่งล้อนะครับ นี่คันนี้ก็ผ่านอีกเนี่ยรถข้างหลังเนี่ย ขนเตาแก๊สไปละเรียบร้อย